เวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ยแล้วมันดูไม่ตูม เวลาคนมองเนี่ยแล้วดูแบบเอ้ยหน้าสวยแต่นมเล็กอะไรประมาณนี้เราไม่อยากให้มันมีข้อเปรียบเทียบอะไรระหว่างหน้ากับนมอะไรอยากให้มันมา balance กันอะไรประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแมวเหมียวนะคะวันนี้มาทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกค่ะ ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบห้า cc ที่โรงพยาบาลเอเชียค่ะ ที่คิดที่จะมาเสริมหน้าอกเนี่ยก็เพราะว่าเวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ยแล้วมันดูไม่ตูม เวลาคนมองเนี่ยแล้วดูแบบเอ้ยหน้าสวยแต่นมเล็กอะไรประมาณนี้เราไม่อยากให้มันมีข้อเปรียบเทียบอะไรระหว่างหน้ากับนมอะไรอยากให้มันมา balance กันอะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆตั้งใจจะทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ค่อยๆดูมาตั้งแต่คลินิกยันโรงพยาบาลมาเรื่อยๆเลย แต่ว่าเลือกตัดสินใจเลือกทำที่โรงพยาบาลเอเชีย ที่เลือกโรงพยาบาลเอเชียเนี่ยก็เพราะว่าเขาให้คำตอบที่มันชัดเจน แล้วก็เป็นข้อมูลที่ดีสำหรับหนูเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เอาจริงๆตั้งแต่แรกเลยก็คือว่าแฟนแล้วก็ครอบครัวเนี่ยคือไม่เห็นด้วยกับการที่แบบจะไปทำศัลยกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ได้เลือกโรงพยาบาลเอเชีย แล้วก็ได้เปิดคลิปวิดีโอคร่าวๆจากรีวิวด้วย แล้วก็จากภาพถ่ายอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ให้เขาดูเขาก็เลยโอเค say yes แล้วก็เลยตัดสินใจมาเลยค่ะเดี๋ยวก็คอยดูกันต่อไปนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ห้องพักฟื้น ห้องก็สะอาดเรียบร้อยมาก แล้วก็มีพยาบาลมีพี่ๆมาคอยให้คำแนะนำเมื่อวานนี้พี่ๆก็จะแนะนำว่าให้งดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืนนะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ก็ฝากติดตามผลการผ่าตัดด้วยนะคะ จากโรงพยาบาลเอเชียค่ะ มาอัปเดตหน้าอกนะคะ ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบห้า cc นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการผ่าตัดหน้าอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนการผ่าตัดใหญ่เลย แต่ว่าถามว่าถ้าเกิดว่ามาเสริมหน้าอกแล้วเนี่ยต้องดูแลยากไหมเหมือนเจ็บมากไหมต้องบอกเลยว่าเจ็บแบบว่าทนได้ ไม่ได้เจ็บถึงกันแบบว่าพูดกันว่าเหมือนรถสิบล้อทับอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ใช่นะคะ จาก สองสาม วันไปแล้วเนี่ยก็คือจะบรรเทาอาการเจ็บก็คือเราสามารถกินยาพาราแก้ปวดอะไรเงี้ยตามปกติเลยค่ะ เปลี่ยนไปมากก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยก็จะมีความมั่นใจขึ้น เราจะดู firm ขึ้นสวยขึ้นด้วยตัวเราเองเราจะรู้สึกได้เลยว่าเรามั่นใจใส่เสื้อผ้าตัวไหนแล้วก็รู้สึกว่าเออมันดูดี มันกระชับในสายตาของคนรอบข้างก็จะรู้สึกว่าโอ้สวยขึ้นนะ ดูแบบมีน้ำมีนวลไม่ใช่ผอมแห้งกล่องอะไรอย่างนี้ค่ะ หนูแนะนำเลยนะคะว่าที่โรงพยาบาลเอเชียเนี่ยทั้งก่อนทำและหลังทำเนี่ยบริการแบบประทับใจมากแล้วก็คอยสอบถามอยู่ตลอดเวลา สวยปลอดภัยมั่นใจที่โรงพยาบาลเอเชียค่ะ